หญิงวัย สี่สิบสอง ปีถูกตำรวจภูธรแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพทั้งน้ำตา หลังก่อเหตุใช้ไม้แทงลูกในไส้ของตัวเอง ก่อนนำไปฝังดิน บริเวณทุ่งนาหมู่บ้านโนนสวรรค์ แต่มีผู้ไปพบ ช่วยเหลือรอดตายอย่างปาฏิหาริย์ โดยมีพลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สี่ มาควบคุมการทำแผนด้วยตัวเอง ซึ่งเจ้าหน้าที่นำตัวไปทำแผน สาม จุด คือจุดทิ้งรก จุดตกเลือดหรือเด็กแท้งออกมา และจุดฝังทารก ผู้ต้องหาให้การว่าในวันเกิดเหตุได้รับจ้างตัดไม้ยูคาลิปตัสกับสามี ระหว่างตัดไม้อยู่ เกิดเจ็บท้องกระทันหัน และคลอดเด็กออกมาเป็นเด็กทารกเพศชาย ตนจึงใช้เศษไม้ตัดสายสะท้อ ซึ่งขณะนั้นตนกับสามีอยู่คนละจุด แต่เธอเกิดความกลัวว่าสามีจะรู้ตัวว่าตัวเองได้คลอดลูกซึ่งตลอดมาได้ปิดบังการตั้งครรภ์ ประกอบกับไม่สามารถเลี้ยงดูเด็กได้ เพราะยากจน จึงนำเอาถุงพลาสติกที่อยู่บริเวณนั้นมาผูกรัดคอเด็กทารก พร้อมกับนำกิ่งไม้บริเวณที่เกิดเหตุ แทงไปที่ลำตัวเด็กทารกจำนวนหลายครั้ง ทำให้เด็กแน่นิ่งไป และคิดว่าเด็กเสียชีวิตแล้ว จึงนำไปฝังดิน หลังแพทย์ได้ช่วยเหลือทารกรายนี้แล้ว ได้มีการตั้งชื่อว่าน้องไอดิน ด้านนายแพทย์ชาญชัยจันทรวรชัยกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นระบุว่า แพทย์ยังต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ไม่พบภาวะแทรกซ้อน เด็กรู้สึกตัวดี แต่ยังต้องงดน้ำและนม พร้อมให้สารละลายและยาปฏิชีวนะ สาม ชนิด ทางหลอดเลือดดำ ทารกไม่มีภาวะซีด ซึ่งแพทย์และพยาบาลเฝ้าระวังภาวะติดเชื้อ